ค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้นะเป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะทุกคนนะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ใครที่คิดถึงคุณ <laughs> หัวข้อเป็นหัวข้อที่สั้นมาก และเป็นหัวข้อที่น่ารักปุ๊กปิ๊กมากเนาะเป็นหัวข้อที่สั้นนะ และเป็นหัวข้อที่แบบน่ารักดีเนาะใครที่คิดถึงคุณ ใครกันนะ เรามารับชมรับฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะ ที่มีใจรักการดูดวงดู random นะ เดี๋ยวนี้ใช้ไพ่24ในการ random ทุกคนนะส่องสำรับไปเลยไหม <laughs> สำรับนี้นะไพ่24นี่ก็จะใช้ไม่กี่สำรับแล้วค่ะนะคะ แค่ 2-3 สำรับนี่แหละนะใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังค่ะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง7วันและ12ราศีค่ะนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง7วันและ12ราศีนะ ใครที่คิดถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณมากในตอนนี้นะ random เล่าเรื่องไพ่ค่ะ ใช้วิจารณญาณนะคะ คิดถึงกันมากนะคะ สวัสดีนะคะ ท่านที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักการดูดวงดู random ดู pick a card นะคะ ทุกคนนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ใครกันที่คิดถึงคุณในตอนนี้ใครกันที่คิดถึงคุณในตอนนี้โอเคค่ะนะคะ เรามารับชมรับฟังกันเลยจ้ะนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามานะ เข้ามารับชมรับฟังติดตาม Subscribe กระดิ่งกิ้งกังให้กันและกันเด้อใครกันที่คิดถึงคุณ ใครกันที่คิดถึงคุณคิงนะคะ คนนี้ก็เป็นคนที่คุณกับเขาก็ดีลกันอยู่ตลอดละค่ะนะคะ มีอะไรที่มันรู้สึกว่าคุยกันถูกใจกันประสานงานกัน มีอะไรที่มันผสมผสานทางด้านความรู้สึกกันได้ หรือภายใต้ในจิตใจของคุณและเขาอะมันเหมือนมีสิ่งที่ต้องเดินหน้าสิ่งที่ต้องโฟกัสมีสิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ต้องทำมากๆนะคะ เป็นไพ่ดาบเกิดขึ้นเนาะไพ่ดาบนี่ก็เหมือนไพ่อุปสรรคหรือปัญหาที่มันเจอกันอยู่แล้วระหว่างตัวคุณกับเขานะมันต้องได้รับการเยียวยาหรือได้รับการแก้ไขทั้งสองคนนะคะซึ่งถ้าดูจากไพ่ดาบเกิดขึ้นแล้วมันหมายความว่าสภาวะอารมณ์ของคุณกับเขาไม่คงที่นะคะถ้าคุยกันคงตอนนี้ก็คงจะตีกันอะ <laughs> เพราะนิสัยก็คือใกล้ๆเคียงกันละค่ะนะคะนิสัยใจร้อนพูดเยอะเอาแต่ใจค่อนข้างคล้ายๆกันลักษณะคล้ายๆกันนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่แปลกเพราะว่ามันเหมือนแบบทั้งคุณกับเขาก็มันก็มีสิ่งที่มันอยู่ในใจอะเนาะก็อยากที่จะพูดอยากที่จะ move on กันบ้างกันและกันแต่ว่ามันก็ต้องใช้จังหวะเวลาใช่ไหมระหว่างตัวคุณและตัวเขาเขาและคุณคุณและเขาเจอกันในรูปแบบที่มันเป็นเหมือนแบบคุณและเขาอะมีอะไรที่มันคล้ายๆกันมากนะคะมีอะไรที่มันคล้ายๆกันมากจะด้วยนิสัยความเป็นอยู่หรือสภาวะต่างๆที่มันมีอยู่นะคะ การทำงาน การทำงานของคุณกับเขา เป็นในรูปแบบที่มันเป็นเหมือนแบบต้องอยู่กับสังคมอยู่กับคนเยอะๆมะอยู่กับคนเยอะๆอยู่กับคนที่มากหน้าหลายตาสังคม ที่ต้องเร่งรีบอย่างเงี้ยฉะนั้นแน่นอนค่ะแล้วก็บวกกับนิสัยโดยตรงของคุณทั้งคู่ด้วย นะการจะพบเจอกันเนี่ยค่อนข้างยากแสนยากนะ <chuckles> อย่าไปบวกกันสิเพราะว่าหน้าร้อนนะ คือช่วงเนี้ยการพูดจากันการคุยกันอะรู้สึกว่าจะไม่ถูกอกถูกใจกันหรือไม่ชอบใจกันอยู่นะ เนี่ยเห็นปะคุยกันก็รู้สึกว่า มันเหมือนมีดาบอุปสรรคอยู่ใกล้ๆกันตลอดเลยนะคะเหมือนเหนื่อยอะเขาก็เหนื่อยเขาอยาก ต้องการนะต้องการคำพูดจากคุณดีๆนะ เขาคนนี้คิดถึงคุณแหละนะคะจริงๆแล้วคุณกับเขาก็ชอบ อยากคุยอยากพบอยากเจรจากันนั่นแหละแต่ก็มันก็เหมือนแบบ มีใครที่คิดถึงคุณใครที่คิดถึงคุณอยู่ตอนนี้นะคะใครที่คิดถึงคุณอยู่ตอนนี้ก็คือตัวเขานี่แหละคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นความชอบความรักหรือความ เสน่หาที่น่าเบื่อ มากเพราะว่าเขาก็เอาแต่เรื่องของเขาเองใช่ไหม ต่างคนต่างโทษกันอยู่อ่ะ ต่างคนต่างโทษว่าฉันไม่ดีเธอไม่ดีมี question mark ให้กันแต่ไม่ยอมปรับปรุงนะคะทั้งคู่น่ะนะคะเนี่ย ไอ้ฉันก็ดีเธอก็ดีอะไรประมาณนี้แล้วก็มันเป็นคนอารมณ์ร้อนกันทั้งคู่บวกกับหน้าร้อนด้วยยิ่งอารมณ์ร้อนไปใหญ่เลยคำพูดบางคำพูดทำให้มัน มีผลกระทบทางความรู้สึกของกันและกันนะ คำพูดบางคำพูดนะคะมันมีผลกระทบทางความรู้สึก ของกันและกันอยู่นะตอนนี้ นะคะระหว่างตัวคุณกับตัวเขา The Chariot นะคะเขาคนนี้ทำงานอยู่ถ้าอยู่ในแวดวงข้าราชการทหารตำรวจติดตามนายอัยการผู้พิพากษาหรือแม้กระทั่งหมอพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะไม่ค่อยมีเวลาดีลกับคุณละค่ะถ้าอยู่ยิ่งต่างอยู่ต่างแดนเนี่ย Chariot ก็คือรถม้าศึกใช่ไหมถ้าทำงานเกี่ยวกับการแสดงการละคร หรือโปรเจกต์อะไรสักอย่างเนี่ยช่วงนี้เวลาเขามีให้คุณน้อยมาก นะคะมีให้คุณน้อยมากนะคะแทบจะ ไม่มีเวลาให้เลยจ้าเนี่ยเห็นไหม ไม่มีเวลาให้แล้วมันเป็นความเบื่อหน่ายของคู่รักบางคนหรือบางคู่ระหว่างคุณกับเขานั่นแหละมันเหมือนแบบมันไม่ถูกอกถูกใจกัน ไม่ชอบใจกันไม่มีความสุข ไม่สนุกแล้วก็รู้สึกว่าไม่ happy เลย นะคะรู้สึกว่าไม่ happy ทั้งคุณและเขาน่ะมีปัญหาหรือมีเรื่อง กันหลายหลายช่วงเหมือนกันหลายอย่างเหมือนกัน ก็ถึงได้บอกต้องได้รับการแก้ไข รักกันทำไมไม่แก้ไขกันและกันทำไมต้องเอาอารมณ์นะคะ มาใส่กันเนี่ยมันเป็นไพ่อารมณ์เกิดขึ้นนะทุกคนไพ่อารมณ์ไพ่อุปสรรคนะแล้วยิ่งตรงเนี้ยยิ่งคนที่ทำงานเกี่ยวกับแวดวง อย่างที่บอกเนี่ยเขาก็จะไม่ได้สนใจเรามากฉะนั้นมันก็เป็นอันนั้นเนาะ มันก็เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็เป็นเหมือนแบบคนที่ รอคอยต้องอยากเจอนะคะโอ้คิดถึงอยากอ้อนคุณน่ะ งี่เง่านะคนคนนี้บอกเลยว่างี่ตอนนี้กำลังงี่เง่ากับตัวเองแล้วก็ กำลังคิดว่าอารมณ์มันเป็นอุปสรรคกับเขางี่เง่าหงุดหงิดกับคนรอบข้าง กับคนรอบข้างนะคะอันนี้เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่ให้ฟังนะคะอย่าซีเรียสแล้วก็อย่าอินกันมากนะ <laughs> อย่าซีเรียสนะ <laughs> รู้สึกว่าจะอินเยอะมากเกิน <laughs> มันน่าร้อนทุกคนอย่าไปเครียดมันมากนะดูให้มันเพลิดเพลินโอเคค่ะ แต่แม่หมอก็มีความสุขนะดีใจนะที่ได้เข้ากันมามาดูเนี่ยนะคะบอกได้เลยว่าตัวเขาเองอ่ะมันเป็นคนที่มันเหมือนแบบครอบครัวเขาอ่ะ เลี้ยงดูเขา <laughs> เลี้ยงดูเขาพี่กำไรบอกพี่กำไรหัวเราะมา <laughs> เลี้ยงดูครอบครัวเขานะแล้วก็เหมือนแบบ เหมือนเด็กอ่ะแล้วพอมาเจอคุณอย่างเงี้ยมันก็เหมือนอย่างไงเห็นปะเป็นพูดไพ่เป็นตามคำพูดจาก The Fool <laughs> มันเหมือน The Fool ที่มันเกิดขึ้นเห็นปะต้องการความอิสระต้องการความเห็นใจแต่จ้าไม่เคยที่จะแบบว่าแสดงออก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เคยที่จะแสดงออกแบบ กับใครเลยอ่ะมันคือการเรียกร้องอ่ะคนเนี้ยนะคนที่คิดถึงคุณเนี่ยเขาน่ะกำลังคิดถึงคุณมีใครคิดถึงคุณก็คือเขานี่แหละคนที่งี่เง่าเอาแต่ใจที่คนที่ทำตัวเหมือนเด็กคนที่ทำตัวเหมือนแบบเจ้าเข้าเจ้าของคุณนี่แหละค่ะ ขี้งอนงี่เง่าเอาแต่ใจโอ้ไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ไม่โตสักทีนี่คือตัวเขาค่ะ นะคะนี่คือตัวเขาที่เกิดขึ้นตอนนี้เพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาอะต้องการคุณเนาะต้องการคุณต้องการ การเรียกร้องแล้วก็สนใจจากคุณมากๆเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่อยากจะ เหมือนแบบ ต้องการเนาะต้องการเข้าใจเปลี่ยนแปลง ต้องการความเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของตัวเองแต่ไม่เข้าใจ ให้ใคร หมายความว่าตัวเขาไม่ได้เข้าใจใครเลยแต่อยากให้คนอื่นเข้าใจตัวเองอะไรแบบเนี้ย <laughs> โอเคเนาะมันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การที่เขาเป็นแบบนี้ก็คือการเรียกร้องนั่นแหละค่ะนะคะเหมือนตัวเองก็เรียกร้องมีความเย่อหยิ่งมีศักดิ์ศรีทั้งนั้นที่ตัวเองผิดก็ไม่เคยที่จะลดลาวาศอกคนนี้บอกได้เลยนะคนที่คิดถึงคุณเนี่ยอยากที่จะทักจะคุยคุณแทบแย่แต่ไม่ลดลาวาศอก รู้สึกว่าคุณน่ะเคยแบบว่า เคยแบบ เรียกว่าเคยที่จะง้อเขาตลอดใช่ไหมแล้วพอตอนนี้คุณแข็งกร้าวคุณเย็นชาใส่อะมันก็เลยรู้สึกแบบเว้งเคว้งเคว้งคว้างรู้สึกกลัวรู้สึกแบบ ก็มีปัจจัยแล้วมันสาเหตุหลายๆอย่างเหมือนกัน บอกได้เลยว่าตัวเขาน่ะกำลังสับสนกับตัวเองนะคะที่อยากจะเจอคุณ บางทีคุณไม่ได้ทักทายเขาไปเนี่ยเขาจะมีใครอ่ะก็นอกจากคุณบางทีก็ทำปากเก่งปากดีปากแจ๋ว เพื่อเป็นเกราะป้องกันของตัวเองคนนี้นะเป็นคนที่แรงนะเวลาพูดตรงแรงแล้วเวลาพูดนะไม่นึกถึงคนอื่นเวลาทำอะไรก็ไม่ได้นึกถึงคนอื่นนะคนคนนี้เอาจริงๆนะเพราะนิสัยเขาเป็นแบบนี้แต่จริงๆอ่ะเบื้องลึกในจิตใจอ่ะ นะคะเบื้องลึกในจิตใจเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนะเคว้งคว้างต้องการเหงาต้องการใครเข้ามาให้รู้สึกว่าเขาน่ะมีโปรเจกต์อะไรหลายอย่างที่ต้องทำมากคิดไปเยอะแยะมากมายคิดเยอะคิดอยากจะทำ เยอะมากแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่า คิดไม่ตกว่าจะต้องทำอะไรก่อนแต่เบื้องหน้ามันเป็นน้ำใช่ไหมแล้วก็ภูเขาใช่ป่ะ สองไม้เท้างานเตรียมรอเขาแล้ว นะคะแต่อารมณ์ของเขามันไม่คงที่ธาตุลมค่ะกุมเมถุนตุลค่ะคุณก็ธาตุลมค่ะลมพัดลมเพลมไปลมมาเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงวิบวับคล้ายๆเขานั่นแหละ แล้วก็ธาตุไฟยิ่งประกบกันนี่ยิ่งมี The Fool The Chariot ประกบด้วยนี่หมายความว่าโอ้โห คนนี้ใจร้อนค่ะแล้วก็พูดตรงเกิน บางครั้งคำพูดตรงๆอ่ะมันทำให้ คนรอบข้างหรือสังคมเขาการพูดคุยกันเจรจาการคุยอะไรเงี้ยมันทำให้รู้สึกเหนื่อย นะคะเหนื่อยแล้วก็ท้อแท้จิตใจ นะคะ ท้อแท้จิตใจแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาเนาะ ตัวเขาเคยได้รับอ่ะเคยได้รับยกย่อง หรือเคยได้รับอะไรบางสิ่งจากคุณแต่ตอนนั้นคุณเลือกที่จะนิ่งกับเขาหรือไม่เอาหรือคุณผันตัวเองไปทำอย่างอื่นนะคุณรู้สึกว่า มันสบายใจกว่าปะที่เราจะต้องไม่ต้องทำอะไร มันสบายใจกว่าไหมที่เราจะต้องอยู่อะไรแบบนี้แล้วมันสบายใจกว่าที่เราจะต้องมาเจออะไรที่มันเป็นแบบนี้นี่แหละค่ะคือตัว นี่คือตัวเขา ที่รู้สึกว่า มันหลายสิ่งหลายอย่างมากๆที่เกิดขึ้น พลังงานบางพลังงานพลังงานความโชคดี หรือพลังงานหลายๆสิ่งหลายอย่างอ่ะมันทำให้ บางสิ่งบางอย่างอ่ะ ที่เขาอยู่กับคุณหรือที่เขาจอยกับคุณได้เพราะคุณเป็นคนจิตใจดีนะถึงคุณจะเป็นคนปากแซบเอาแต่ใจกับเขาเหมือนกันคุณก็ไม่เบาหรอก skill ปากคุณน่ะ นะคะไม่งั้นคุณก็อยู่กับเขาไม่ได้หรอก ชั้นเชิงเล่ห์เหลี่ยมเยอะเหมือนกันนะคะชอบกระเซาเย้าแหย่เขาก็คิดแบบนั้นแต่สิ่งที่เขามองใน part ของความเป็นจริงเลยก็คือคุณเป็นคนจิตใจดีนะคะ ปากเนี่ยเก่งปากดีแต่ว่า คุณก็เป็นคนจิตใจดีเช่นเขาเหมือนกันนะคะฉะนั้นมันก็จะมีอะไรที่ balance กันแล้วโลกส่วนตัวมันคล้ายๆกันเยอะ แล้วก็การไม่ยอมกันน่ะ เออ เออ นะคะ แล้วก็การไม่ยอมกันมันก็ใช่ด้วยเนาะ เออ เนี่ย random นี้นะคะ มันเป็นพลังงานภาพรวมของเขารู้สึกว่า คนที่คิดถึงคุณเนี่ย ก็เป็นคนที่งี่เง่าเอาแต่ใจ ขี้วีนขี้เหวี่ยง แล้วก็ ชอบให้คนเห็นใจ แล้วคุณก็จะเป็นอารมณ์วิบวับอะ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย <laughs> เดี๋ยวง้อ เดี๋ยวไม่ง้อ อะไรอย่างเงี้ย เออ บางทีก็รำคาญ เพราะคุณโลกส่วนตัวเยอะ เอาจริงๆอะ แต่ใช่ว่าคุณจะไม่สนใจเขา คุณก็สนใจเขา พอบริบทที่มันเป็นเรื่องของการทำงานหรือว่าอะไรเงี้ย คุณก็จะเป็นอีก part หนึ่ง จะเป็นคนที่นิ่งเฉยไปเลยเนาะ จะเป็นคนอีกคนหนึ่ง เหมือนองค์ลงอะ เออ <chuckles> เป็นคนอีกคนหนึ่ง แต่พอคุณกับเขา คุณก็จะไม่รู้สึกว่ายอมกันอะ แต่ความรักคุณมีให้เขาไหมล่ะ ก็มี ปากก็พูดไปงั้นแหละ เออ ไม่เอา ไม่เอา แต่ ปากอะไรนะ ปากแข็งตุ๊ดอ่อนอะไรประมาณเนี้ย เขาจะพูดแบบเป็นคำพังเพยเนาะ เออ ประมาณว่า เออ ก็มีอะไรก็ให้เขาหมดอะนะคะ มีอะไรก็ให้เขาหมดเนาะ บางทีเขาก็พูดจาไม่ดีกับคุณหรอกนะคะ แล้วคุณก็ตะคอกไปอะไรแบบเนี้ย เออ นี่มันเป็นเหมือนใน part แบบคู่รักนะ คู่สามีภรรยากัน หรือคู่ที่อยู่แดนไกลกัน คนที่เหมือนแบบใช้ชีวิตมานานรู้ใจกันนะ ก็จะพูดใน part นี้ได้ แต่มันมีความเบื่อกันอะเนี่ยมันมีความเบื่อเพราะคำพูดแบบเอาอารมณ์วิบวับเหมือนสภาวะอากาศกันนั่นแหละค่ะ นะคะ ฉะนั้นมันต้องมีการปรับบ้างเนาะ ยิ่งกันคนที่เป็นคู่รักคู่สามีภรรยากันมาดูใน random เนี่ยไม่มีความหวานนะคะ เนี่ยไม่ได้มีความหวานเลยนะ กับคนอื่นนะพูดจาดีดีกันทั้งคู่แหละค่ะนะคะ กันทั้งคู่แหละ แต่อะไรรู้ป่ะ <chuckles> พอพูดกันเองเนี่ย เออแง่ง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 ฉะนั้นแน่นอนมันก็จะมองแบบความรู้สึกที่มันเป็นเหมือน คนอื่นนะดีในสายตา แต่พอสัมผัสไปเรื่อยๆเออมันไม่ได้ดีอย่างที่คิดนี่นา มันไม่ได้ดีหรือมันไม่ได้โอเคอย่างที่คิด มันไม่ได้ดีเลยอย่างที่คิดหรือว่ามันไม่ได้ดีเหมือนที่คิดไว้เลยใน part นั้นนะคะ เออนะคะ แต่ก็ใช่ว่าคุณจะไม่รักกัน คุณก็รักกัน คุณก็ดูแลกันดีนั่นแหละค่ะนะคะ คุณดูแลคุณสนใจคุณห่วงใยกันดี แล้วมันก็จะมีความรู้สึกว่าทั้งคุณและเขาและเขาและคุณน่ะก็อยู่ใน part ของความเป็นจริง ในความเป็นจริงสิ่งที่เกิดอะไรแบบเนี้ยมันก็จะทำให้ทั้งคุณกับเขามีความสุขไปด้วยกันได้นะคะ10เหรียญก็คือคนทำงานเหมือนกันละค่ะนะคะ ตัวอยู่ไกลใจคิดถึงลิกซิกกันอยู่นะคะ ถึงว่าเนี่ยเอาจริงๆนะคุณสองคนอะถ้าเกิดปัญหาอะไรรวมตัวกันแล้วรวมหัวกันเลยอะจริงๆเข้าขากันเลยเพราะนิสัยคล้ายๆกันใจร้อนเอาแต่ใจ แล้วก็คือจะ แต่เวลามีเหตุผลใน part ที่โต้แย้งได้คุณก็อยากที่จะโต้แย้งออกไปเนาะทำงานเก่งเนี่ยทำงานเก่งเหมือนกันนะ คนที่คนคิดถึงเนี่ยก็คือเป็นคนที่งี่เง่านะคะแล้วก็เอาแต่ใจแล้วก็เป็นคนที่ถามว่าเจ้าชู้ไหมก็เจ้าชู้แหละค่ะคุณก็ยังยอมเนาะอะไรแบบเนี้ยเออ ตัวคุณเองอะมีคนเข้ามาเยอะ มีคนให้เลือกเยอะ แต่คุณก็ไม่อยากจะเข้าไปหรอก เพราะคุณรู้สึกว่าความวุ่นวายมันจะเกิดขึ้นและถ้า ไปวุ่นวายแบบนั้นเนาะ ตัวเขาก็เนื้อหอมหน่อยนึงนะคะ นะคะ ตัวเขาก็เนื้อหอมหน่อยนึงนะคะ ใน part ของความเป็นจริงก็คือ10เหรียญ2ถ้วย2เหรียญ The Fool เนี่ย เป็นคนที่ต้องการความอิสระอย่างแน่นอนนะคะ ต้องการความเห็นใจ ต้องการความเข้าใจ ต้องการสิ่งที่มันเกิดขึ้น มากๆ ต้องการสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไร เรียกร้อง จากคนรักอะไรแบบเนี้ย นะคะ จริงๆเขามีปัญหานะ เขามีปัญหากับตัวเองหรือเขามีปัญหากับคนอื่นด้วย เขาถึงได้เรียกร้องเก่งอะไรเก่งแบบนี้ ถ้าเขาไม่มีปัญหาเขาจะไม่เป็นอย่างนี้ คือจริงๆเขาต้องการที่ให้คุณเห็นใจเขาหรือเข้าใจเขา ต้องการให้คุณเข้ามา support หรือพูดกับเขาโดยตรง ต้องการความรู้สึกที่มันอบอุ่นอะนะคะ มันเป็น part แบบอยากให้คุณเข้าใจเห็นใจ part ความอบอุ่นมากๆนะคะ แล้วก็เข้าใจในความสัมพันธ์ที่มันอยู่ในเบื้องลึกในใจแบบนี้เยอะๆ ก็ถึงอย่างที่บอกไง ข้างนอกเนี่ยโหดูแบบว่าดีดี แต่ข้างในนี่อ่อนแอนะคะ จะบอกว่าพาเป็นคนอ่อนโยนก็ได้ รักเด็ก รักผู้ใหญ่ รักคนแก่ รักทุกคนที่มีความเมตตา ชอบทำบุญจิตใจดี ชอบทำบุญใช่ มีปัญหากับตัวเองนะคะ เขามีปัญหากับตัวเอง คือจริงๆอ่ะเป็นคนที่เรียกร้องความสนใจสุดเลย แล้วก็เก่งด้วยนะคะ แล้วพอคุณไม่สนใจ ไม่ได้ตอบโจทย์ตามที่ต้องการ ก็ยิ่งเรียกร้องหนัก พอคุณ ก่อนหน้านั้นนะคุณก็จะเหมือนแบบ ไม่ค่อยอันนี้กับเขาหรอก แต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยแหละ คุณไม่ได้ต้องการที่จะเข้าหาเขา หรือคุณไม่ได้ต้องการที่จะ เรียนรู้อะไรกับเขามากขนาดนั้น เพราะคุณก็เหนื่อยเนาะ ปัญหาทุกปัญหานะ โอเค มันอาจจะมีทางแก้ก็จริง แต่ไอ้ทางแก้ที่มันแก้ไม่ไหวหรือแก้ไม่ได้ คุณก็เหนื่อย คุณก็อยากจะปล่อยวางในสิ่งที่มันเป็น The Magician ไปทำอย่างอื่นบ้างเฮ้อะ แทนที่จะมาสนใจในเรื่องแบบนี้อะไรแบบเนี้ยนะคะ พอคุณเป็นแบบนั้นสุดๆ เขาก็เรียกร้องความสนใจไม่ได้แล้ว ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เรียกร้องความสนใจไม่ได้แล้ว มันก็เลยทำให้ หลายๆสิ่งหลายอย่างจากตัวเขาอะมันได้เกิดขึ้นนะคะ ในใจเขามีความครุ่นคิดหรือเกิดขึ้นที่เอ่ยมาทั้งหมดน่ะ คือตัวคุณกับตัวเขาล่ะค่ะนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ฟังไปเนาะ อย่าไปซีเรียสมันมาก <laughs> ชีวิตมันซีเรียสกันอะไรกันมากเนาะ ฟัง random เนาะ มันเป็น random <laughs> The Magician คือไพ่ของคนดาวพุธค่ะ นักการค้าการขายการเจรจาปฏิสัมพันธ์ คุณสามารถพูดให้บวกกลายเป็นลบ พูดให้ลบกลายเป็นบวก แต่คุณจะไม่ใช้นะคะ คุณจะไม่ใช้ ถ้าคุณคุยกับเขาก็จะรู้สึกว่าเขาอะมีจิตใจดี มีความต้องการนะคะ แล้วก็คือตอนนี้คุณก็เหมือนว่าคุณรู้นะคะ คุณรู้แหละว่าตัวเขาเป็นยังไง The Magician คือการเรียกร้องความสนใจนะคะ อยากพูดแหละ อยากคุยแหละ อยากเจรจาแหละ อยากพูดจังเลย หรืออยากทำยังไงให้มันมีความรู้สึกกระชุ่มกระชวยจังเลยนะคะ แล้วก็ เพจนะคะ แล้วก็เขาอยากจะเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากที่เป็นเหมือนนิสัยเด็กอย่างอยู่แล้ว ก็เป็นนิสัยเด็กคือกัน ทั้งคุณกับเขาก็คือกัน ทิฐิเยอะเอาชนะนะคะ แล้วก็ ทิฐิเยอะเอาชนะ แล้วก็แซ่บเหมือนกัน คนพอกันถึงอยู่ด้วยกันได้ อย่าบอกว่าเขาว่าเอ้ยมันเป็นยังไงยิ่งเรามันก็พอกับเขาละจ้ะนะคะ แรนดอมเนี้ยก็ไม่เบาอ่ะจ้ะ นะคะ ยิ่งมาดูยิ่งมาคอมเมนต์ด้วยเนี่ยก็ยิ่งไม่เบาเลยจ้ะนะคะ ซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพลแล้วก็เป็นคนที่มั่นใจมากใน part ของคุณนะ เป็นคนที่มั่นใจมาก ต้องมีอะไรดีในตัว ต้องเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเป็นสมัยโบราณก็เป็นคนมีของ เป็นคนมีองค์ความรู้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีองค์ความรู้มั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ใจดีเขาก็จะมองเห็นแบบนั้น และตัวเขาก็เช่นกัน ตัวเขาเนี่ย ตอนนี้จากเขาเป็นคนที่มันเหมือนแบบ เฮ้ย เป็นคนเจ้าชู้หรือว่าอะไรเงี้ย เขาก็จะเป็นคนที่ เป็นคนที่มองเห็นอะไรเยอะเหมือนกันนะคะ คือคุณเชื่อเรื่องกราฟชีวิตไหมคะ ถ้าคุณเชื่อเรื่องกราฟชีวิตตอนนี้มันจะมีกราฟขึ้นกราฟลงใช่ไหม ตอนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่กราฟชีวิตตกก็ได้ เพราะว่าใจเขามันใจเบาอ่ะ ใจเบานะคะ ใจเบา ใจฟู อะไรแบบเนี้ย ใจที่มัน รู้สึกว่ามันอาจจะ อยากให้ใครเข้าหาเขาจริงๆแหละ แต่บางทีมันก็เป็นคนพูดไม่เก่งอ่ะ เธอจะเอาไงอ่ะ ก็พูดไม่เก่งอ่ะ แต่ต้องแต่งตัวเก่งไหม เป็นผู้มีพลังและอำนาจ คือฉันแต่งตัวเก่งอย่างเดียวจ้ะ ฉันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แต่จริงๆอะถ้าเขาขัดเกลาจริงๆ เขาก็ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ดีนะ เขาก็เป็นคนที่ใจดีจริงๆนะ แล้วเขาก็ต้องการความรักที่แบบสมบูรณ์แบบจริงๆ เขาเหมือนคนที่โหยหาความรักนะ ต้องการความรักจริงๆ ต้องการคนสนใจ ต้องการคนดูแล ต้องการคนที่จะเข้ามา แบบ support เขาได้ในทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ย แล้วบอกได้เลยว่าสิ่งที่เขามันเกิดขึ้นกับตัวเขาอะ บางครั้งน่ะเขาก็เจอปัญหาของคนรอบข้างด้วยนะ แต่เขาอะมันเหมือนแบบ ยังไงอะ มันเจอปัญหาคนรอบข้างแต่เขาก็ไม่ได้พูดใช่ไหมอะ หรือไม่ก็เขาก็ไม่ได้มีโอกาสได้พูดนะคะ ได้อธิบายให้ใครได้ฟังหรือได้รับทราบหรอกนะคะ เพราะตัวเขามันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเอง หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเอง มันก็เกิดขึ้นจากธรรมชาติ การเรียนรู้ การปลูก ฝึก จิตใต้สำนึกของตัวเขาเองด้วยอะค่ะนะคะ แล้วเป็นสีเหรียญแห่งความแบบตระหนี่ถี่ถ้วนนะคะ เป็นคนจริงๆอะทั้งเขาและคุณอะสิ่งที่คล้ายคนกันก็คือเป็นคนที่สังเกตคนนะ แล้วก็ไม่ได้สนใจใครว่าจะมองยังไง ถ้าใครดีดีเลย แต่ถ้าไม่ดีก็ไม่ดี แล้วก็เนี่ยพอมันมีปัญหากันทั้งคู่เนี่ย มันก็เป็นใน part ที่มันเป็นเหมือนแบบ อยากที่จะเข้าใจกันให้มากขึ้น อยากที่จะเข้าใจ อยากที่จะสัมผัสสิ่งที่มันรู้สึกว่า เฮ้ย สิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้กันมานานแสนนานแล้วอะ มันเป็นสิ่งที่รอคอยกันมามากแล้วอะ แล้วเขาก็อยากที่จะเหมือนแบบอยากให้บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นเนี้ยเป็นอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบเปลี่ยนตัวเองบ้างก็ได้ บางทีนะตัวเขาน่ะ เอาจริงๆนะเขาเบื่อหน่ายกับตัวเองที่เขาเป็นแบบนี้นะลองมาขยายความอีกสัก 2-3 ใบดิ เนี่ย The Hermit เหมือนแบบซึมเศร้าไหมมันก็ไม่ใช่แต่เป็นอารมณ์เฟลๆอะ อารมณ์เหนื่อยจังเลยอะ อารมณ์แบบทำไมฉันรู้สึกไม่มีความสุขเลย ฉันต้องการเธอเหลือเกิน ฉันต้องการแบบคนเห็นใจฉันเหลือเกิน ฉันปิดหูปิดตากันแล้ว ทำไมฉันถึงแบบไม่มีความสุขไม่แฮปปี้ ฉันต้องปรับปรุงตรงไหนหรอถึงฉันจะดีขึ้น แน่นอนค่ะใน part ของไพ่เนี่ยมันได้บอกไว้เลยว่าเขาอะต้องการที่จะให้คุณนะเข้าหาเขาจริงๆ ต้องการให้คุณที่แบบเหมือนเขาเรียกร้องเหมือนกันเนาะในมุมที่มันเป็นความรู้สึกหรือความรักของเขาจริงๆ เขาไม่เคยได้เจอใครหรือเขาไม่ได้เคยแบบตอนนี้นะเขาก็ทำงานหาเงินเลี้ยงดูคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เขา แต่สิ่งที่เขาต้องการก็คือความรักจริงๆ และตรงเนี้ยมันคือสิ่งที่เขาอยากจะเจอคืออยากจะพูดอธิบายอยากขอโทษ อยากที่จะพูดให้คุณได้ฟังว่าตอนนี้เขาคิดถึงนะ เขาต้องการจริงๆนะ มันไม่ใช่เป็นการแสดงอะไรทั้งสิ้นเหมือนอย่างที่คุณคิด แต่สิ่งที่เขาคิดก็คือเขาอยากจะสัมผัสไออุ่นรักตรงนี้จริงๆ วันนี้เป็นพลังงานบวกนะคะทุกคน และเชื่อว่าคนที่เข้ามาก็รับพลังงานบวกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ จากใจจริงนะที่เข้ามาแบบว่าพิมพ์ให้กำลังใจ แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันรู้นะว่าทุกคนในนี้มีพลังงานบวกทุกคนละค่ะนะคะ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนอ่ะมีศีลมีธรรมมีสติและปัญญา แล้วก็มีวุฒิภาวะที่น่ารักกันมากๆที่ดีกันมากๆเลย วันนี้ขอบคุณมากๆจากใจจริงนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะ Love you นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาติดตาม EP หน้านะ ว่าจะเป็นหัวข้ออะไรหรือใครจะแนะนำมาก็ได้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ Love you ค่ะ <laughs>